สวัสดีครับ วันนี้ซันก็มีคำถามจิตวิทยาที่มาจากหนังสือเรื่องสอนวิธีคิดเล่มที่หนึ่งวิชาชีวิตที่ไม่มีตำราครับ ซันได้ลองทำแล้ว รู้สึกว่ามันตรงกับในตัวสิ่งที่ซันเป็นนะครับ ก็เลยอยากจะลองมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูนะครับ ใครได้คำตอบแบบไหน เป็นคนยังไงก็แบ่งปันกันได้ครับ ขณะที่กำลังเดินบนถนน คุณได้ยินเสียงกุญแจตกลงบนพื้น คุณคิดว่ามันคือ ข้อ A พวงกุญแจพวงใหญ่ ข้อ B พวงกุญแจที่มีกุญแจ สองถึงสาม ดอก ข้อ C พวงกุญแจที่มีแต่กุญแจเพียงหนึ่งดอกเท่านั้น เรามาวิเคราะห์คำตอบของคุณกันนะครับ หากคุณเลือกข้อ A จินตนาการที่มีต่ออนาคตของคุณไร้ขีดจำกัด คุณคิดว่าชีวิตเปรียบเสมือนหน้าต่างบานหนึ่งที่กำลังเปิดอยู่ มีจินตนาการมากมายที่เป็นไปได้ แต่บางครั้งก็ดูเหมือนจะห่างไกลเกินไป คุณควรจะทำงานทีละขั้นตอนเพื่อให้บรรลุเป้าถึงเป้าหมายนั้น เลือก B คุณกำลังเจอทางแยกข้างหน้า คุณมีเป้าหมายมากกว่าหนึ่งเป้าหมาย และลังเลไม่รู้ว่าจะก้าวไปทางไหน ขอแนะนำให้คุณฟังความคิดเห็นจากคนที่มีประสบการณ์ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ ข้อ C คุณเป็นคนที่มีทิศทางในอนาคตชัดเจนมาก เมื่อกำหนดเป้าหมายไว้แล้ว ก็ขอให้เดินไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญเถอะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซันในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ